สวัสดีครับวันนี้บางจะมาพาฟุตบอลครับโอ้โหเจอแรงค์พันสาม เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดตัวผู้เล่นกันก่อนครับ เปลี่ยนเสื้อหน่อยเปลี่ยนเสื้อหน่อย นี่เอาละ พร้อมละ อืม เล่นเล่นเกมรับก่อนไหมเออ ไป let's go ช้าจัง ทำไมไม่ช้าอย่างเงี้ยเอาแล้วครับ พร้อมแล้วครับนี่ พร้อมแล้ว เอาแล้วครับนี่ ทีมใส่เขียวกับทีมบาร์เซโลนาครับโอ้โหพร้อมแล้วเรามาชมกันเลย เฟอร์นันโด ตอเรสเคลียร์บอลให้ปูโย โซเฮมเบล หาที่คาฟูคืนที่เคมเบล เคมเบลเข้ากลางที่แบ็คแฮมไปให้เตอร์ซูบา คาร์ลอสครับ คาร์ลอส เข้ากลางไปที่ เดนนี่เบอร์แคม เบอร์แคมที่ลุงเบิร์นครับอ๋อแล้วครับเดินขึ้นไปแล้วครับเอาแบ็คแฮมได้ครับจ่ายลูกนี้โอ้โหโดนโชว์ได้โรดริเกส อิริกาเซียนครับ เข้ากลางที่คิปเตอร์ซูบามาเทอุส ตุสเปิดยาวนี่ โอ้โหติดโรเบโตคาร์ลอสครับ บอลถึงคาซิอัสเอาละครับคาซิอัส เปิดไกลไปเลยครับโอ้ยลุงเบิร์กลุงเบิร์กเข้ากลาง แคมคืนได้ได้อยู่ได้อยู่ โย เอาครับปูโยให้ที่ซิลบา เบอร์แคมเบอร์แคมจ่ายยกให้เฟอร์นันโดโตเรสโตเรสออกด้านข้างก่อนครับโอ้โหคาฟูคาฟูใจลูกนี้ออกติดแล้วครับโอ้โหไปเสียจังหวะเอาครับโรดริเกสโรดริเกสจะให้มิสซอนเมาส์นะครับเอาครับเมาส์เมาส์เมาส์เลี้ยงเข้ากลางเปิดเบเบโตไม่ถึงนะครับปูโยดักได้เอาครับเปิดไปที่พาจินซอง พาจินซองใจไม่ถึงครับโอ้โหเคมเบล เคมเบล ได้ที่เมาส์ ซูบา มาเทอุสมาเทอุสเปิดจังหวะนี้ เคมเบลถึงก่อนครับโอ้โห ไม่ทันจริงๆครับลูกแบบนี้ คาบู เบคแฮม เข้ากลางที่เดนนี่เบคแฮมครับ ปาจินซอง ปาจินซองปาจินซองหมุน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 เอาเอาเอางงงงไปที่เบคแฮม เบคแฮมจ่ายที่เดวิดเบคแฮม เอาลุงเบิร์กมาเลยครับ ลุงเบิร์กจ่ายที่คาฟูโอ้โห วิ่งดักคาฟูนี่เข้ากลางก่อนครับเบคแฮม เดนนี่เบคแฮมซัดลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห เอาครับเบเบโตสวนกลับนะครับมาเทอุสมาเทอุสจะให้นากามุระเปิดไปที่เมสันเมาส์ครับอ๋อเมสันเมาส์ออกด้านข้างที่โรดิเกสครับ ตอนนี้โรดิเกสของบอลแทงมาที่อิสโก้นะครับโอ้โหอิสโก้ทันด้วยเปิดลูกนี้เบเบโตยิงจังหวะนี้เซฟโอ้โห ล้ำหน้าก่อนครับตรงนี้ ถือว่าฟาวล์ครับเอาครับ โอ้โหโดนใบเหลืองจนได้ครับ จังหวะฟาวล์ครับอ๋อฟาวล์ไปฟาวล์จังหวะเปิดนะครับโอ้โหลุงเบิร์นครับโดนใบเหลืองไปเลย เอาละครับนากามุระ ฟรีคิก นากามุระ ดูกับว่าจะแบบว่าจะยิง เปิดตรงกลางนี้โดนลุงเบิร์กดักได้อ๋อครับเฟร์นันโดโตเรสโตเรสได้ครับโตเรสโตเรสหลบหนึ่งไปแล้วครับโตเรสโตเรสหลบหนึ่งไปแล้วครับโตเรส speed มาโอ้โหอิริกาเซียอิริกาเซียดักดักได้ไหมโตเรสโตเรส เปิดเข้ากลางเบิร์กแคมโอ้โหโดนปีเตอร์เช็ครับจนได้ครับเอาแล้วครับซูบา มาเทอุส นากามุระ นากามุระจะให้มาเทอุสเอาลงดันนะครับออกโหคอฟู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 จ่ายพาจิงซอง ปาร์คจ่ายให้เบิร์กแคม เอาโดนเบเบโตฉกนะครับมีสามเมาสามเมาชิงสองคน โดนปุโยดักนะครับลุงเบิร์กพาจิงซอง เบิร์กแคมเบิร์กแคม เอาครับแบนได้อยู่แทงที่ฟอนเดโตเรสจากด้วยขวาซัดลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหโดนฉกไว้ก่อน โอ้โรดิเกส ไม่งั้นเนี่ยได้โอกาสง้างเท้าเลยครับเอาแล้วครับจบครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอ้โห ครึ่งหลังครับต้องมาเล่นเกมดูแล้วครับ จะได้ขึงนานๆ มาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับท่านผู้ชม เคลียร์บอลที่เบเบโต มาเทอุสมาแทงจังหวะนี้นากามุระได้อยู่ได้อยู่นากามุระนากามุระยิงลูกนี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ นากามุระเข้าซ้ายข้างถนัดนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ คาซิอัสเปิด เปิดยาวมาที่ลุงเบิร์ครับ ลุงเบิร์ จ่ายที่เบคแคมเบคแคม จ่ายให้ปาจินซอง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 หมุนหมุนหมุน เลี้ยง ซูบา เบคแคมเบคแคมแทงที่จังหวะนี้โรเบโตคาร์ลอสเติมมาครับเปิดโตเรส ยิงลูกนี้โอ้โห เซฟได้ไงครับลูกแบบนี้ super save จริงๆครับปีเตอร์เช็คเอาไม่ตรงกรอบเลยครับไม่ได้ถูกเซฟครับ ไม่ตรงกรอบเลย ปีเตอร์เช็ค มาเตอุส ปีเตอร์ซิลบา เมสันเมาครับเมาแทงที่สโก้สโก้ได้ทายไปที่เบเบโตเบเบโตเลี้ยงไม่ผ่านเคมเบลเคมเบลเปิดไกลครับโอ้โหโตเรสลูกนี้หลุดไหมหลุดเดียวมาเลยครับโตเรส สักลูกนี้หนึ่งศูนย์โอ้โห เฟอร์นันโดโตเรส นี่ครับดูท่าดีใจกันหน่อยครับเฟอร์นันโด ตอเรสโอ้โห โดนลูกตับหลังแบบนี้ ไม่เหลือครับตอเรสหลุดเดียวแบบนี้เพชรฆาตตัวจริงอยู่แล้วครับตอเรส โอ้โห นะครับจากนั้นก็มาเล่นเกมรักต่อครับ เราไม่รีบนะครับเล่นเรื่อยๆนำแล้วอย่ารีบ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมมันนานจังทำไมมันนานเนี่ย มาครับทางด้านบาร์เซโลนาก็เปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาดานิเอลโมลงมาแทนเมสันเมาส์มาครับเบเบโตเบโต เบโตแทงลูกนี้ดานิเอลโมดานิเอลโมโดนเคมเบลดักได้ครับปูโยปูโยได้ที่คาฟูครับ คาฟู คาฟูคาฟูเลี้ยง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  เข้าตรงกลางเอาโดนแย่งลงได้ครับโดนฉกครับฟิสโก้ฟิสโก้จานที่ดานิเอลโมอลโมแทนที่เบเบโตเบเบโตเบเบโตลูกเดียวครับยิงลูกนี้โอ้โหติดนะครับโอ้โหคาซิยัส สไลด์ดักไว้ได้ครับเอาครับลูเบิร์ก เบคแฮมเบคแฮมแทงลูกนี้โอ้โหโตเรสโตเรสคืนที่ปาจิงซองแทงคืนโตเรสเอาแล้วครับลูกเดียวอีกแล้วโตเรสเข้าขวาสัดเต็มข้อสองประตูต่อศูนย์โอ้โห โตเรสลุ้นแฮตทริกเลยนะครับ สองศูนย์นะครับเอาครับพิสโก้เบเบโต เบเบโตเบเบโตเลี้ยงได้ที่ดานี่โอลโมโอลโมเข้าขวาจะยิงไม่ยิงโดนดักได้ครับเอาครับเบคแคม เบคแคมลูเบิร์ก ลูเบิร์กข้ามไปที่ปาจิงซองครับ ไม่ถึงเอาได้กับแบ็คแคม แบ็คแคม ส่งกลับหลังก่อนคลอสปุโย ปุโยใจที่ลุงเบิร์กครับ ลุงเบิร์กแทงไปที่เดวิดแบ็คแคมครับแบ็คแคม ตอเรสชิงสองคนโอ้โหลูกนี้โดนแคมเบลดักได้ครับ ดานิเอลโมแทงลูกนี้เบเบโตเอาครับหลุดเดียวอีกแล้วครับเบเบโตเบเบโตหลุดเดียวยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกือบตีไข่แตกได้แล้วครับแต่เบเบโตไม่คมเองครับลูกนี้โอ้โห ทางบาร์เซโลนาก็น่าจะเปลี่ยนตัวอีกครับ ทางสายเขียวก็นำแล้วสองศูนย์ก็ใจเย็นๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเพิ่มครับ เอาเปโดรเนโตลงเอาฮิสโกออกครับนะครับเคมเบล ปุโย โยออกมานั้นแค่ที่คาร์ลอส คาร์ลอสเข้ากลางไปที่เบคแฮม เบคแฮม ชิงให้ปาจิงซองปาจิงซองชิงหนึ่งสองกับเบคแฮมเบคแฮมไปทางขวานะครับอ๋อแล้วครับ จ่ายให้เฟร์นันโด โตเรสเข้าขวา จะจะโอ้โห โดนโรดริเกสแย่งมันได้ครับ ปาจิงซองปาจิงซองโอ้โห เกือบจบได้ครับ เปิดยาวไปที่นักมระได้อยู่นักมระแทงลูกนี้ให้อิซากิอิซากิอิซากิแทงให้เปโดเนโต้ครับอ๋อครับเปโดเนโต้เปโดเนโต้เข้าซ้ายหลบไม่ผ่านครับโรเบโตคาร์ลอสแย่งกันได้เอาเลยครับสวนกลับเลยครับคาร์ลอส speed คนเดียวมันเลยครับโอ้โห ไม่มีใครเขาแย่งเลยครับ จ่ายให้ปาจิซอง ปาจิซองแทงให้แบ็คแฮมโอ้โหจับยาวครับลูกนี้เกือบได้อยู่แบ็คแฮม แบ็คแฮมแบ็คแฮม อ๋อมาเทอุสแย่งได้ครับมาเทอุสแทงตรงนี้โดนปูโย ถึงก่อนครับอ๋อคาเซียส ปูโย โยเปิดใกล้ติดนะครับมาเทอุสอ๋อครับโอกาสสุดท้ายครับจะได้ไหมไออินซากิจะให้ดานิออลโมออลโมเข้าขวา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 ไม่ได้ครับโอ้โห หมดเวลาครับ ทีมสายเขียวชนะบาร์เซโลนาสองประตูต่อศูนย์โอ้โห เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับเกมนี้